ในการพัฒนาคนน่ะที่มี เอ ไอ เข้ามาช่วย เราไม่สามารถที่จะมี เอ ไอ alone เอ ไอ ไม่สามารถมาแทนคนได้ แต่ในส่วนภาพรวมคือ เอ ไอ คือตัวช่วยนะคะ ในขณะเดียวกันเราจะต้องมี Company หรือ Organization Practice ความเป็นตัวตนนะคะของหน่วยงานเรา การตอบโจทย์ท้องถิ่นนะคะว่าท้องถิ่นต้องการอะไร แต่ละบริษัทต้องการอะไร องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต้องการอะไร อันนี้คืออีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้ภาพการบริหารจัดการท้องถิ่นเนี่ยเศรษฐกิจท้องถิ่นประสบความสำเร็จ เราต้องมี expert opinion นะคะ แล้วก็มี DigitalHR คำว่า expert opinion คืออะไร คือหลักการ คือทฤษฎี คือมาตรฐานสากล แล้วประสบการณ์ของ expert ที่มากเพียงพอจะ apply มาแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่เป็นจริง ในขณะเดียวกันตัวช่วยที่สำคัญที่คุณนพดลพูดถึงเนี่ยก็คือ DigitalHR นะคะ เอ ไอ กับ Digital HR เป็นคนละตัวกัน แต่ combination ที่สมบูรณ์จะต้องมีทั้ง เอ ไอ มีทั้ง Company Practice ของเรา แล้วก็ Expert Opinion บวกกับ Digital HR